สวัสดีชาวราศีกุมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของช่องคืนวันโกน Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุม ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาหรือในช่วงสองอาทิตย์แรกที่ท่านจะพบเจอในเดือนมีนาคมนี้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านดูเหมือนว่าชาวราศีกุมดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ภาพรวมดวงท่านทั้งแข็งทั้งเฮงหลายสิ่งหลายอย่างจัดอยู่ในระดับห้าดาวอยู่ในระดับหัวแถว มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ในสิ่งที่ท่านรอคอย รวมไปถึงสิ่งของที่จะเป็นของท่านที่กำลังมีคนพยายามมาแย่งมีคนพยายามมายื้อไว้หลายสิ่งหลายอย่างหากเป็นของท่านก็จะเป็นของท่านทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นสองอาทิตย์แรกนี้ค่อนข้างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักแต่ภาพรวมทั้งเดือนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ไฮไลท์สองอาทิตย์แรกนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรดูคล่องดูถนัดหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นตรงตามสุภาษิตที่ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักสองอาทิตย์แรกนี้คิดอะไรทำให้ไวคิดอะไรอยากจะลองทำอะไรมีโอกาสที่ท่านจะได้จับได้สัมผัสอย่างแน่นอน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคม ท่านค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ดวงที่ดี ดวงชะตาพื้นฐานดวงของท่านนั้นถือว่าอยู่ในระดับที่ดีไม่ว่าท่านจะทำอะไรที่ดูเหมือนจะติดขัดไม่ติดขัดก็จะมีเหตุการณ์มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหนุนเข้ามาพยุงให้ตัวท่านนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในเดือนมีนาคมนี้ได้ดาวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวพระเกตุรวมถึงดาวมฤตยูต่างก็เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนท่านดีนักแลในช่วงนี้เกณฑ์ดวงของท่านในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวที่เป็นมงคลนั้นมากมายหลากหลายเรื่องราวด้วยกันที่รอคิวจอคิวเข้ามาหาท่านแต่ในคลิปนี้เราขอโฟกัสไปที่สามเรื่องราวที่ถือว่าสามเรื่องราวนี้อย่างน้อยก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านได้ประสบพบเจอสามเรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเรื่องมงคลยิ่งนักสำหรับชาวราศีกุม เรื่องที่หนึ่ง ชาวราศีกุมในช่วงสองอาทิตย์แรกนี้เรื่องที่ท่านกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องที่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจท่านอยู่จะมีคนเข้ามาแก้ไขหรือตัวท่านจะพบเจอทางออกก็เปรียบเสมือนเป็นการยกภูเขาออกจากอกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สำหรับในข้อนี้ ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงแก้ไขปัญหาหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นกำลังเคลียร์กับบางสิ่งบางอย่างที่ติดพันท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวของท่านค่อนข้างที่จะต้องเคลียร์ต้องแก้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะพบเจอกับทางออกหรือแม้ปัญหาต่างๆที่ดูวุ่นวายยุ่งเหยิงนั้นก็จะจบจะได้เคลียร์กันในช่วงนี้ตัวท่านนั้นหากจะเป็นเรื่องการเงินตัวท่านนั้นหากจะพูดถึงการที่ตัวท่านเคยให้ใครหยิบยืมเงินไปดูเหมือนว่ามีโอกาสที่ในสองอาทิตย์นี้ท่านจะได้พบเจอกับลูกหนี้ได้พูดได้คุยได้ถามไถ่มีโอกาสที่จะได้พูดถึงได้เคลียร์กับหนี้สินที่ค้างคากันอยู่มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองของท่านกลับคืนมาหรือแม้แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินต่างๆจนทำให้ตัวท่านนั้นกลับมาเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมีหลักฐานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านและยังคงรวมไปถึงชาวราศีกุมบางท่านที่มีหนี้มีสินพันตัวติดมือมาในช่วงสองอาทิตย์แรกท่านจะมีเงินจากช่องทางต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านที่ท่านพยายามเสาะหามาจะมีเงินมีทองในบางจุดในบางช่องทางหลั่งไหลเป็นเงินให้ท่านนั้นได้นำไปปิดหนี้โปะสินก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินของท่านนั้นจะดีและท่านนั้นจะได้ปิดหนี้ปิดสินยอดหนี้ยอดค้างก็จะลดจะบรรเทาทุเลาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น และหากจะเป็นเรื่องการงานชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นงานที่ตัวท่านนั้นไม่เข้าใจระบบงานไม่สามารถที่จะทำงานได้ตัวท่านนั้นอาจจะเพิ่งย้ายแผนกย้ายหน่วยงานย้ายส่วนงานมาเจองานที่แปลกใหม่ค่อนข้างที่จะยากค่อนข้างที่จะมีหลากหลายขั้นตอนตัวท่านนั้นจะมีผู้รู้เข้ามาช่วยเข้ามาแนะนำเข้ามาสอนงานเทรนงานจนทำให้ท่านนั้นเข้าใจงานและสามารถไปต่อได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีรวมไปถึงในตอนนี้ชาวราศีกุมตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้โอกาสดีๆได้ย้ายฟากย้ายฝั่งจากงานเอกชนไปเป็นราชการสองอาทิตย์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำหรือเรื่องความคิดมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะฉุกคิดอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนสถานที่กระทันหันจนทำให้ท่านนั้นต้องวิ่งหาโอกาสวิ่งหาช่องทางในช่วงสองอาทิตย์นี้จะมีอะไรมาดลจิตดลใจให้ท่านได้คิดได้อ่านให้ท่านนั้นอยากเปลี่ยนความคิดอย่างแน่นอนและสำหรับเรื่องความรักชาวราศีกุมบางท่านนั้นที่เป็น เอฟ ซี ใครแอบรักแอบชอบใครต่อใครวิ่งตามจีบวิ่งตามหาความรักดีๆหากเป็นของท่านท่านก็จะได้ความรักที่ดีกลับคืนมาแต่หากเขาไม่ใช่เนื้อคู่ท่านเป็นแค่คนรู้จักหรือมีดวงแค่เป็นแค่เพื่อนก็จะเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่างทำให้ต้องแยกต้องจากกันไป ก็ถือว่าตัวท่านจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้เกิดขึ้นมาและมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับคนที่รักท่านหรือคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กับท่านนั้นจะปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงนี้ได้เช่นกันถือว่าสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมจะเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับชาวราศีกุมแต่ทุกการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะปรับขยับไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน เรื่องที่สอง ชาวราศีกุมท่านจะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสพิเศษโอกาสทองจะตกหล่นมาถึงท่านแบบที่ท่านนั้นไม่รู้เนื้อรู้ตัวกันเลยทีเดียว สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกุมตัวท่านนั้นในทุกๆวันนี้ก็จะใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมแบบที่เคยเป็นไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ทำแบบเดิมๆหน้าเดิมๆทำแบบปกติ แต่ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งท่านจะหนีไม่พ้นมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสพิเศษตัวท่านอาจจะทำงานเข้าไปสะดุดตาของผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปถูกชะตากับหัวหน้าผู้บังคับบัญชาจนทำให้ตัวท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆแบบที่ท่านนั้นไม่เคยได้มาก่อนหรือตัวท่านนั้นเคยมองคนอื่นเขาได้โอกาสในลักษณะนี้ตัวท่านนั้นอาจจะได้เข้าไปเรียนในหลักสูตรพิเศษหลักสูตรสำคัญสำคัญหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นได้โครงงานโปรเจกต์พิเศษที่ท่านรอคอยรวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้ไปอบรมหลักสูตรสำคัญสำคัญซึ่งมีผลกับการงานกับเก้าอี้กับตำแหน่งของท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องบวกที่จะเกิดขึ้นกับท่านซึ่งชาวราศีกุมหากตัวท่านพบเจอกับโอกาสโอกาสมาอยู่ตรงหน้าโอกาสมาถึงมือขอให้ท่านอย่าได้ปฏิเสธรับโอกาสนั้นไว้ชีวิตการงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนอย่าไปเกรงอกเกรงใจคนรอบข้างอย่าไปเกรงอกเกรงใจคนอื่นเพราะมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานในเร็ววันนี้และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าเป็นครั้งสำคัญที่ตัวท่านนั้นจะต้องมีความเพียรมานะพยายาม ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในบั้นปลายนั้นจะดีอย่างแน่นอน เรื่องที่สาม ชาวราศีกุมในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมท่านจะหาเงินได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมอาชีพพิเศษหรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะพูดจะจาเกี่ยวกับข้อตกลงเกี่ยวกับผลประโยชน์ท่านก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบสำหรับในข้อนี้ชาวราศีกุมไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องการเงินการทองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะอยู่ในฝากในฝั่งของชาวราศีกุมยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะลงทุนทำอะไรดูเหมือนว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือแม้แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเข้ามาพยุงทำให้ธุรกิจทำให้กิจการของท่านนั้นไปต่อได้ง่ายชาวราศีกุมในช่วงต้นเดือนมีนาคม งานหลักของท่านก็ถือว่าจะมีความมั่นคง หรือแม้ว่างานเสริมอาชีพพิเศษจ็อบงานพิเศษที่ท่านทำยามว่างก็จะมีคิวงานติดต่อเข้ามาแบบเป็นการเซอร์ไพรส์ท่านเรียกได้ว่าท่านอาจจะทำเพราะมีเวลาว่างทำเพราะสนุกแต่ผลลัพธ์ผลตอบแทนกลับทำได้ดีเกินคาดมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะมีคิวงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านและสิ่งที่จะเป็นช่องทางการเงินให้กับชาวราศีกุมอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ การค้าการขายการค้าการขายในที่นี้หมายถึงการที่ตัวท่านนั้นประกาศขายสิ่งใดไว้จะมีกลุ่มคนบุคคลที่เข้ามาสนใจสิ่งของของท่านมีโอกาสได้พูดได้คุยได้ตั้งโต๊ะเจรจามีโอกาสที่จะจบดีลแบบสวยๆทำให้ตัวท่านนั้นได้เงินได้ทองเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในครอบครัว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในเรื่องการเงินการทอง ซึ่งทั้งสามเรื่องราวที่กล่าวมานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคลที่มีโอกาสมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมและมีโอกาสจะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมซึ่งภาพรวมนั้นค่อนข้างที่จะดีในหลายๆด้านเลยทีเดียว ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพยากรณ์ตามตำราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ